จากการดำเนินคดีกับคนที่ ให้ร้ายคนอื่นดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่นนะครับไม่เห็นความสำคัญถึงเสรีภาพคนอื่น วันนี้ผมไปยื่นฟ้องแล้วนะครับเมื่อเช้านี้นะครับทนายผมก็มาแล้วนะครับมาแจ้งแล้วว่ายื่นฟ้องไปเรียบร้อย นะครับวันนี้ยื่นฟ้องก่อนสองคดี นะครับในสองคดีนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนที่ถูกฟ้องคือเป็นทนายความ นะครับที่ท่านเห็นนะท่านฟังดูคลิปเขาประจำนะครับเขาเรียกว่าชื่อทนายเดชาคนหนึ่งที่ชอบกุ๊กกลูกุ๊กกลูเนี่ยครับ
ผมไม่ได้กลัวเลยคนพวกนี้ฟ้องมาเดี๋ยวผมก็จะฟ้องกลับผมไม่ปล่อยไว้แล้วครับ
ใครที่จะถูกสวฟ้องนะครับ เพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสวเนี่ยต้องบอกเลยนะครับ ผมทนายรัชพลศิริสาคร ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานติชมโดยสุจริตนะครับ ด้วยความเป็นธรรมเนี่ยสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองเก้า นะครับ ระบุไว้ชัดเจนนะฮะว่าไม่เป็นความผิดสามารถติชมได้นะครับ
หลังประชาชนจำนวนหนึ่งออกมาแสดงความคิดเห็นไม่พอใจต่อการทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาหรือสวโดยแสดงออกผ่านทางสังคมออนไลน์อย่างรุนแรงและดุเดือดทำให้สวบางส่วนที่ได้รับผลกระทบไม่พอใจออกมาระบุว่าเตรียมฟ้องร้องต่อบุคคลที่แสดงความเห็นที่ทำให้เสื่อมเสีย หลังจากสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนำโดยนายเสรีสุวรรณภานนท์นายสมชายแสวงการนายกิติศักดิ์รัตนวราหะและนายวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรรวมกันแถลงถึงกรณีโดนข่มขู่คุกคามจากคนบางกลุ่มหลังการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยนายเสรีระบุว่าสวไม่ทนแล้วไม่ทนพฤติกรรมการกระทำที่เลวร้ายแบบนี้ทำลายชาติทำลายสังคมทำลายวิถีชีวิตที่ดีงามของคนไทยสิ่งที่เกิดขึ้นในวุฒิสภาเราถูกด่าทออยู่ตลอดเวลาวันนี้ผมจะเริ่มต้นจากการดำเนินคดีกับคนที่ให้ร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่นไม่เห็นความสำคัญในเสรีภาพของคนอื่น ตนได้ไปยื่นฟ้องต่อศาลแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา สิบเจ็ด กรกฎาคมในสองคดีคนที่ถูกฟ้องคือนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชากับนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋น เรียกค่าเสียหายรายละ ห้าแสน บาทพฤติกรรมเหล่านี้เราจะฟ้องก่อนสองคดีเพื่อให้สังคมได้ตื่นรู้ว่าเสรีภาพเป็นของทุกคนใครละเมิดทำร้ายคนอื่นด้วยถ้อยคำที่รุนแรงต้องรับผิดชอบส่วนลำดับต่อไปเราจะดำเนินคดีกับคนที่กล่าวให้ร้ายไม่ว่าจะส่งข้อความทางโซเชียลหรืออะไรก็ตามและจะเอาผิดทางอาญาและทางแพ่ง กับกลุ่มบุคคลในโซเชียลมีเดียด้วย
วันนี้ครับผมจะเริ่มต้น จากการดำเนินคดีกับคนที่ ให้ร้ายคนอื่นดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่นนะครับไม่เห็นความสำคัญถึงเสรีภาพคนอื่น วันนี้ผมไปยื่นฟ้องแล้วนะครับเมื่อเช้านี้นะครับทนายผมก็มาแล้วนะครับมาแจ้งแล้วว่ายื่นฟ้องไปเรียบร้อย นะครับวันนี้ยื่นฟ้องก่อนสองคดี นะครับในสองคดีนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนที่ถูกฟ้องคือเป็นทนายความ นะครับที่ท่านเห็นนะท่านฟังดูคลิปเขาประจำนะครับ ก็เรียกว่าชื่อทนายเดชาคนหนึ่งที่ชอบกุ๊กกลูกุ๊กกลูเนี่ยครับ เนี่ยครับและด่าคนอื่นไปทั่ว นะครับพวกเราก็อดทนฟังมาตลอด อีกคนคือทนายอะไรนะฮะที่อยู่บุรีรัมย์อ่ะ ทนายอั๋นนะครับมายื่นเสร็จนะครับก็มาแถลงข่าว นะครับแล้วก็ ให้ร้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พฤติกรรมเหล่านี้ครับเราจะฟ้องก่อน สองคดี เพื่อให้สังคมได้ตื่นครับ ได้มีความรู้ความเข้าใจว่าเสรีภาพเป็นของทุกคน ใครละเมิดทำร้ายคนอื่นด้วยถ้อยคำคำพูดที่รุนแรงย่อมต้องรับผิดชอบ และต่อไปนะครับอันนี้คือแค่ฟ้องครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะดำเนินคดีกับคนที่กล่าวให้ร้าย นะครับไม่ว่าจะส่งทางโซเชียล บางคนเนี่ยนะครับเข้าใจผิด คิดว่าไม่ได้คำหมิ่นประมาท นะครับไม่ใช่ถ้อยคำด่า แต่เป็นคำที่เขาให้เสียหาย ถ้าหากว่าไม่มีความผิดทางอาญานะครับ มันก็ต้องผิด ในทางแพ่ง เพราะคุณไม่มีสิทธิ์จะไปด่าใครครับ คุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอ่ยชื่อใครนะครับในการที่ทำให้เขาเสียหาย
ทั้งนี้ทางด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวว่าสวที่ไม่ได้มาจากประชาชนข่มขู่จะฟ้องผมรออยู่นะครับฟ้องมาก็ฟ้องกลับกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนวิจารณ์ได้ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างของสมาชิกวุฒิสภากินเงินเดือนภาษีต้องวิจารณ์ได้ครับ
จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวจะตั้งโต๊ะมีทีมกฎหมายมารับแจ้งความผมฟังแล้วจะบ้าไง เป็นนักการเมืองเป็นสวกินเงินเดือนภาษีแต่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับประชาชนคุณเป็นใครใหญ่มาจากไหนห่วงท่านสวนะแต่ตัวเองเนี่ยผมไม่ได้เกิดความเกรงกลัวอะไรเลยเพราะว่าสวเนี่ยเขาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแล้วก็ตัวผมด้วยเสียภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาข่มขู่มาฟ้องประชาชนปิดปากอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้กลัวเลยคนพวกนี้ฟ้องมาเดี๋ยวผมก็จะฟ้องกลับผมไม่ปล่อยไว้แล้วครับ
จากประเด็นการฟ้องร้องระหว่างสวและทนายเดชาล่าสุดทนายรัชพลศิริสาครได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าใครถูกสวฟ้องทนายรัชพลศิริสาครยินดีช่วยเหลือ สวทำงานกินเงินเดือนของประชาชน ดังนั้นการทำงานของสวควรถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ ไม่ใช่เอาแต่กฎหมายมาปิดปากประชาชน เป็นสวคือการเป็นบุคคลสาธารณะ ถ้ายังไม่เข้าใจบทบาทของตัวเอง ก็ควรจะลาออกไปทำอย่างอื่น สำหรับประชาชนที่แสดงความคิดเห็นติชมด้วยความเป็นธรรม เป็นเรื่องที่ประชาชนสามารถกระทำได้ ไม่เป็นความผิดตามกฎหมาย ใครที่โดนสวฟ้องจากการติชมวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต ทนายรัชพล สิริสาคร ยินดีให้ความช่วยเหลือโทรหรือไลน์ ข้อกฎหมายที่ควรรู้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองเก้า วงเล็บ สาม ผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความใดโดยสุจริต ติชมด้วยความเป็นธรรม อันเป็นวิสัยของประชาชน ย่อมกระทำ ผู้นั้นไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท นอกจากนี้ทนายรัชพลยังโพสต์คอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าเรื่องด่าพ่อล่อแม่กับวิจารณ์โดยสุจริตเขียนไว้ชัดแล้วคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับ
สำหรับใครที่จะถูกสวฟ้องนะครับ เพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสวเนี่ยต้องบอกเลยนะครับ ผมทนายรัชพลสิริสาคร ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าการทำงานของสวเนี่ยสวถือว่ากินเงินภาษีของประชาชนนะครับ แล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนเป็นบุคคลสาธารณะ การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานติชมโดยสุจริตนะครับ ด้วยความเป็นธรรมเนี่ยสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองเก้า นะครับ ระบุไว้ชัดเจนนะฮะว่าไม่เป็นความผิดสามารถติชมได้นะครับ ด้วยความสุจริตนะครับ ดังนั้นนะครับใครที่ถูกสวฟ้องนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่ง ตัวผมยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าพวกที่ไปด่าพ่อล่อแม่อะไรนะครับ ด่าหยาบคายอันนั้นน่ะอันนั้นไม่ได้นะฮะเพราะว่าไม่ถือว่าเป็นการติชมโดยสุจริตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครด่าติชมโดยสุจริตก็รอดไป ถ้าใครด่าพ่อล่อแม่ก็อาจจะต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับ
เรื่องนี้ท่าทางจะลุกลามไม่จบง่ายๆแล้ว ยังไงต้องติดตามกันต่อไป บอกเลยทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ